สวัสดีครับ ตอนนี้ผม ผู้ใหญ่ชัยนะฮะ อยู่ที่วัดยางป่านะฮะ ตำบลบางขนุน อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้เราก็จะมาพานะฮะ มาเที่ยว มาไหว้พระแล้วก็มา ไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะฮะที่นี่ก็จะมีอนุสาวรีย์เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมนะครับไปชมว่ามีสถานที่อะไรบ้าง ด้านหลังผมก็จะเป็นโบสถ์ โบสถ์นี้ก็มีความสวยสวยสวยงามนะฮะ สีเหลือง สีเหลืองแล้วก็มีตัดด้วยหลังคาสีแดงนะจะทำให้ดูดีดูสวยนะฮะและเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าในแต่ละจุดนะฮะมันมีอะไรกันบ้างนะครับ เราก็จะพาไปชมสถานที่นะครับติดตามกันไปเลยนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็น ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็จะมีนะครับก็สำหรับท่านใดที่มาเที่ยววัดยางป่า ก็อยากจะให้ทุกท่านได้แวะเข้ามานะฮะ กราบไหว้ขอพรกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือผมก็จะเป็น พระยาพิชัยดาบหักนะครับ ซึ่งเป็น อีกพระองค์ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่เคียงข้าง พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยากให้ทุกๆท่านนะฮะที่อยู่บริเวณนี้หรืออยากจะ แวะมาเที่ยวนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ สบายนะฮะ ก็ เรียกว่าสถานที่ก็ โอโถงดีนะครับ มีลานมีอะไร อยากให้ทุกคนได้ ลองมาสัมผัสดูนะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งนะฮะเรา มีโอกาสเราได้ไปทำบุญ เราได้ไปไหว้พระนะครับ แล้วก็มาสงบจิตใจนะครับของเราให้ เขาเรียกว่า ให้มีสตินะฮะมีสตินะครับ จะคิดทำอะไรก็ให้มีความรอบคอบนะครับและวันนี้ก็เลยพาทุกท่านนะฮะมาชมวัดยางป่ามาเที่ยวฮะคือเพื่อให้มาเที่ยวกัน แล้วก็มาไหว้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมรอบๆว่ามีอะไรกันอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆนะครับว่า ในวัดมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ คือบรรยากาศนี้ร่มรื่นนะ ร่มรื่นมาก แล้วก็ สบายนะมีต้นไม้นะครับ มี สถานที่ต่างๆนะครับ มากมายนะครับ แล้วก็นี่ก็จะมี ด้านหลังผมก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ส่วนนี้ ก็จะมีอีกที่หนึ่งเหมือนกันครับอีกที่หนึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะอยากให้เราได้เข้ามากราบไหว้ขอพรกันนะครับ เป็นสถานที่นะครับ ดูร่มรื่น บรรยากาศดีมากครับ นะครับตอนนี้เราก็เดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วัดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ นะครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนบ่ายๆครับ จะมีร่มรื่นนะฮะร่มรื่นดีนะครับ อยู่รอบๆสวยนะครับ สวยอยากให้ทุกท่านได้มานะครับ ท่านใดที่ ว่างนะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันไหนก็แล้วแต่นะที่คุณอยากพักผ่อนนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยววัดยางป่านะครับตำบลบางขนุน อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ผมผู้ใหญ่ชัยนะฮะ กับในช่วงของว่า ไปให้รู้ดูให้เห็นว่าเป็นเช่นไรนะครับ เราก็เลยต้องแวะมาดูว่าที่เนี้ยมีอะไรดีนะฮะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างสายมูอะไรที่สนใจก็อยากจะมาก็ นะครับลองมาดูได้นะครับมาที่ศาลพระเจ้าตากสินมาขอพรนะฮะขอความสำเร็จขอ โชคลาภกันนะครับว่าที่นี่เนี่ย เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนได้มานะเราก็จะได้เห็นบรรยากาศรอบๆด้วยนะครับเราจะได้มาเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ นะไปให้รู้ด้วยเป็นเช่นไรกับผู้ใหญ่ชัยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ